ธรรมติดดิน จะได้ยินในสิ่งที่ไม่เคยได้ยิน สติปัฏฐาน 4 EP 4 ตอน จิตตานุปัสสนาสติปัฏฐาน เคล็ดลับเคล็ดลัด วิธีปฏิบัติเพื่อหลุดพ้น การปฏิบัติธรรม ตามที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ มีอยู่สองแบบ คือ 1. แบบมรรคสาสวะ 2. แบบมรรคอนาสวะ แบบที่สองแบบอนาสวะ คือแบบที่ปฏิบัติเพื่อความหลุดพ้นอย่างแท้จริง ส่วนแบบแรก อาจหลุดพ้นได้เหมือนกัน แต่ต้องใช้เวลานานมาก พระพุทธองค์จึงตรัสเรียก ผู้ปฏิบัติธรรมแบบสาสวะว่า เป็นผู้ยินดีในธรรมอันเนิ่นช้า ส่วนประเภทอนาสวะ พระองค์ตรัสเรียกว่าเป็น ผู้ยินดีในธรรมอันไม่เนิ่นช้า และมีปรากฏอยู่ในมหาจัตตารีสกสูตร พระองค์ตรัสไว้ว่า มรรคอนาสวะเท่านั้นคือมรรคอันอริยะ ส่วนมรรคสาสวะพระองค์เรียกมรรคที่ยังมีวิบากแห่งขันธ์สำหรับนักปฏิบัติสามารถตรวจสอบได้ว่าธรรมอันใดเนิ่นช้าธรรมอันใดไม่เนิ่นช้าธรรมอันใดมรรคสาสวะธรรมอันใดมรรคอนาสวะ วิธีที่ง่ายที่สุดกระชับลัดสั้นตัดตรงที่สุด ใช้พิสูจน์ได้ในทุกๆคำสอนของทุกๆธรรมกถึก ก็คือ ธรรมสาสวะหรือธรรมเนิ่นช้าจะสอนว่า เกิดขึ้น ตั้งอยู่ ดับไป คือมรรคสอนว่า มีสิ่งนั้นสิ่งนี้เกิดขึ้น ตอนนี้มันยังตั้งอยู่ การปฏิบัติคือ มาดูมารู้จักมาเห็นมาทำความเข้าใจ แล้วก็ทำให้ดับไป บางสำนักอาจสอนแค่มาดูมารู้มาเห็น มิได้สอนวิธีดับเลยด้วยซ้ำ ได้แต่สอนว่า ดับแล้วจะได้อะไรเป็นอะไร แต่ธรรมอนาสวะจะสอนต่างกันคือสอนว่า เกิดขึ้นหรือธรรมปวัตติ ต้องรีบดับด้วยสติสัมโพชฌงค์อย่าให้มันตั้งอยู่หรืออัปปนิหิตะ ต่างกันตรงนี้ สาสวะ เกิดขึ้น ตั้งอยู่ ดับไป อนาสวะ เกิดขึ้น ต้องรีบดับ อย่าให้มันตั้งอยู่ คำว่าตั้งอยู่ของสาสวะ ภาษาบาลีเรียกว่า ปณิหิตะ ส่วนคำว่าอย่าให้มันตั้งอยู่ ภาษาบาลีเรียกว่า อัปปนิหิตะ จิตตานุปัสสนาคือการกระทำเพื่อดับจิตที่จะเกิดไม่ให้มันเกิด โดยวิธี เมื่อเกิดความรู้สึกว่ามีจิตมันเกิดขึ้น หรือมันตั้งอยู่ หรือภาษาบาลีเรียกว่า มันปณิหิตะขึ้นมา จะจิตประเภทไหนก็ตาม ถ้าท่านคิดว่า มันคือจิต มันเป็นจิต เกิดขึ้นในความรู้สึกของท่าน จงอย่าช้า อย่าเสียเวลาไปให้ความสนใจ พระอนุรุทธท่านกล่าวว่า จงอย่าไปยินดียินร้ายกับมัน คืออย่าไปให้ค่าให้ราคาให้สาระให้การยึดถือว่ามันคือจิต ไปยึดถือว่ามันคือจิต นั่นคือการไปให้มันมีที่ตั้งในชีวิตเราแล้ว ชักอสรพิษเข้าบ้านเราแล้ว การกระทำแบบนี้ นี่แหละที่เขาเรียกการมีปณิหิตะ หรือแปลเป็นภาษาไทยก็คือ มันมีที่ตั้งในชีวิตเราแล้ว ดังนั้นทางที่ดีอย่าไปทำความรู้จักกับสิ่งที่เรียกว่าจิตเด็ดขาด มิเช่นนั้นท่านก็จะปฏิบัติธรรมแบบ ยินดีในธรรมอันเนิ่นช้าตลอดไป จงมีสติสัมโพชฌงค์ระลึกว่า จิตคือระบบการทำหน้าที่ของธรรมชาติอย่างหนึ่งมิใช่ตัวมิใช่ตน มันเป็นระบบ มันเป็นเพียงแค่ธรรมปวัตติ หรือขันธปวัตติเท่านั้นเอง ไม่มีดวงไม่เป็นดวง และเข้าไปตั้งอยู่ในที่ไหนๆก็ไม่ได้ สิ่งที่เห็นจึงไม่ใช่จิต อาจเห็นการทำงานของระบบธรรมปวัตติ หรือระบบขันธปวัตติก็ได้ อัปปนิหิตะคือคำไวยพจน์ของนิพพาน จะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อ ไม่มีอะไรมาตั้งอยู่ในชีวิต หรือซากสังขาร ซากนั้นๆ ดังนั้นจึงต้องกำจัดสิ่งที่จะมาตั้งอยู่ในซากสังขารของนักปฏิบัติให้ได้ ด้วยอุบายแยบคายอะไรก็ได้ที่เมื่อระลึกแล้ว จิตไม่มีที่ตั้งอยู่ในชีวิต นั่นคือ เคล็ดลับการดับจิตสังขาร หรือเคล็ดลับการเจริญจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐาน คือมันเกิดห้ามมันไม่ได้ แต่อย่าให้มันตั้งอยู่ อาตมาเชื่อว่า อันนี้ทุกคนทำได้ เจริญธรรม สมสุโขภิกขุ Dharmatidin, Dharma down to earth. Will hear things that never heard before. Sati Pattern 4 EP4. Cittanupassana Sati Pattern. Trick and shortcut. A practical way to liberate. Dharma practicing. As the Buddha teach, there are two types. 1. Sasawa path. 2. Anasawa path. Anasawa path is the path that truly liberate. The first path, Sasawa, may also liberate, but it take a very long time. Buddha then called the Sasawa practitioners, who satisfied in the lazy Dharma. But Anasawa path, Buddha called who satisfied in the sudden Dharma. It appears in Mahajatari Saka Sutra. Buddha said, the only anasava path are the noble path, and Sasawa path, Buddha called the path who still has the steeplechase of five aggregate. For practitioner, it can be verified that which is lazy Dharma, or sudden Dharma, which is Sasawa, which is Anasawa. The easiest way, concise, and most straight cut, it can be proved in every Dharma teaching, is that Dharma Sasawa or lazy Dharma will teach about arising located and extinguished, is often taught that there's something happened, now it's still located, and the practicing is to know, to see, to understand, and then make it went off. Some teaching may teach just to observe it, didn't even teach how to extinguish it, or only teach that what's you will get after extinguish. But Anasava will teach differently. Anasawa teaching that if it's happen, or Dharma Pawati, must hurry to extinguish with the mindful Sati Sampajang. Don't let it be located, or apanayata. It's different. Sasawa arising, located and extinguish. Anasawa arising, must make it extinguished. Don't let it located. The word located of Sasawa in Pali is called Panahita, and the word don't let it located in Pali is called Apanayata. Cittanupassana is in practice to extinguish the mind that arising. When there's a mind in perception, it happen or it located, or Pali language is called Panahita. Whatever type of mind. If you think it's mind, there is mind in your feelings. Don't be delays. Don't waste your time to attention a mind. Anuruddha, he said. Don't be happy or be sorrow. Meaning that do not give the value in mind. Not to cling that it is mind. That is to give a area of located in your life. Welcome a poisonous thing into your home. This is called to having panahita, or translated into Thai is, it already has an area in your life. So it's a good way not to get to know the mind. Otherwise, you will practice like satisfied in the lazy Dharma. Be mindful and remind that mind is one of nature's functional systems. Not mine, not self. It's just a system, it's just Dharma Pawati. Or only Kanta Pawati. Not identity, not matter.
and can't be located anywhere. What you've seen is not mind. You may see the operation of the system, Dharma Pawati, or Khandha Pawati. Appanayata is the expression of nirvana. It will realize when nothing is located in your life or your bodily and mentality. So it has to get rid of what will come to be located in your life, bodily or mentality, by any smart strategy, that when you remind, mind can't locate in your life. That's the trick to extinguish the mind. Or practicing Cittanupassana Sati pattern. Meaning that it can't be stop happening, but you can stop its not to locate it. I'm believes that this concept everyone can do. Prosper. Samasukho Bhikkhu.